เมื่อคราวที่แล้วห่างจากวันนี้ประมาณสักสองปีนะครับ อาจารย์มาอ่านประวัติ ประวัติของ ย่อๆของครูบาวงนะครับของครูบาวง อาจารย์เนี่ยโอ้น้ำตาไหลเลยนะครับ เนื่องจากว่าท่านเนี่ยมีตบะมากแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็มีตบะเช่นเดียวกันนะฮะมีความทุกข์ทรมานได้รับความยากลำบากแต่ก็สามารถผ่านพ้นได้นะครับผ่านพ้นได้อันนี้ก็จะเป็นภาษาไทยส่วนอันนี้ก็จะเป็น ถ้าไม่ภาษาพม่าก็ภาษาภาษาไทยนะฮะภาษาไทย เป็นยังไงถึงว่าโอ้ วันนั้นเนี่ยอาจารย์อ่านแล้วน้ำตาไหลเผอิญว่าก็จะมีคนอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะเออมองเอ๊ะทำไมถึงน้ำตาไหลหรือใครมาร้องไห้อะไรก็เลยรีบรีบเช็ดน้ำหูเช็ดน้ำหูน้ำตาแล้วก็เข้าไปสู่มณฑปนะฮะแล้วก็วัด มาผ่านมาสองปีเออก็จะมาอ่านให้ให้เราดูว่าข้อมูลว่าเป็นยังไงถึงว่าอ๋อน้ำตาของอาจารย์อ่านแล้วน้ำตาไหล น้ำตาไหลเป็นยังไงอ่ะมามาดูนะครับ อันนี้ด้านบนบอกว่าประวัติมณฑปหาตะยังกาเมพระชยวงศานุสรณ์วงเล็บใจบ้านนะข้างๆนี้คือเป็นใจบ้านนี่ก็คือเป็นใจบ้านนะฮะ บอกว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ โดยประมาณนะหลวงปู่ครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนา ซึ่งเป็นพระนักพัฒนา พรรษาของท่านในสมัยนั้นยังไม่มากแต่เคร่งครัดในการปฏิบัติ เมื่อครั้งเกิดเหตุต้องอธิกรณ์นะจากเหตุการณ์เข้าใจผิดกันในหมู่คณะสงฆ์นะทำให้ท่านต้องหนีไปอยู่ที่อื่น เมื่อท่านมีโอกาสก็ออกเดินทางธุดงค์เข้าไปในป่า และเข้าไปในเขตอำเภอแม่ละมาดและอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ หลวงปู่ก็เดินทางธุดงค์ไปเรื่อยๆค่ำที่ไหนก็พักค้างคืนที่นั่น พอไปถึงหมู่บ้าน โมกอชวา วงเล็บหมู่บ้านเจดีย์ช้างเผือกนะครับวงเล็บปิด และหมู่บ้านที่หล่อปอคี หล่อเปอร์คีบ้านห้วยโป่งนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวเผ่ากะเหรี่ยงในสมัยนั้นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงไม่เคยเห็นพระและยังไม่รู้จักพระด้วยซ้ำนะ และสัมผัสต้องกายกับท่านเหมือนคนธรรมดานะ เหมือนคนธรรมดาทั่วไปเลยด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการแต่ด้วยเมตตาบารมีของท่านหลวงปู่ เพราะด้วยความไม่รู้ของชาวเขาท่านก็ให้อภัยและก็ได้อบรมสั่งสอนชาวกะเหรี่ยงเหล่านั้นหลวงปู่ท่านก็เมตตาให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีปฏิบัติตัวต่อพระสงฆ์ในยุคนั้น ชาวกะเหรี่ยงได้ดำรงชีวิต โดยการบูชาเจ้าเขาและนับถือเจ้าป่าเจ้าเขามาเป็นที่พึ่งในยามเจ็บไข้ได้ป่วย จากนั้นหลวงปู่ก็ได้พูดคุยกับชาวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านก็ได้สร้างที่พักให้กับหลวงปู่ เพื่อที่หลวงปู่จะได้มีที่บำเพ็ญปฏิบัติกรรมฐาน พอรุ่งเช้าหลวงปู่ก็ได้ไปออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมเหล่านั้น พวกเขาเกิดความศรัทธาในองค์หลวงปู่ มีข้าวใส่ มีเผือกมันก็ได้ถวายให้กับหลวงปู่ เท่าที่มีอยู่ พอถึงเวลาค่ำชาวกะเหรี่ยงเหล่านี้ก็ได้ไปสวดมนต์ฟังธรรมกับหลวงปู่ ก็เกิดความซาบซึ้งในรสของพระธรรม ซาบซึ้งในรสของพระธรรมเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นหลวงปู่ก็ได้สร้างที่กราบไหว้บูชาให้กับชาวกะเหรี่ยง เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหลวงจิตใจ หลวงปู่ก็ได้สร้างเจดีย์ทรายก่อเป็นชั้นๆ สานด้วยไม้ไผ่ พอมาถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย กว่านะ โดยประมาณหลวงปู่ก็ได้กลับมาจำพรรษาที่วัดพุทธบาทห้วยต้ม ในยุคนั้นวัดพระพุทธบาทห้วยต้มยังไม่มีสิ่งก่อสร้างมากนัก ก็ได้มีกะเหรี่ยงจากอำเภอแม่ละมาด อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก กะเหรี่ยงกลุ่มนี้คือกะเหรี่ยงกลุ่มที่หลวงปู่เคยไปอบรมสั่งสอน จึงทำให้กะเหรี่ยงกลุ่มนี้มีความศรัทธาต่อหลวงปู่เป็นอย่างมาก ด้วยความศรัทธาของชาวกะเหรี่ยงที่มีต่อหลวงปู่นะจึงได้พากันเดินทางจากป่าเขาลำเนาไพร มืดที่ไหนก็นอนที่นั่น จัดเตรียมข้าวสารหม้อต้มหม้อข้าวหุงกินในป่าถึงสี่คืนห้าวัน จึงจะมาถึงพระพุทธบาทห้วยต้ม พอมาถึงวัดนะพระพุทธบาทห้วยต้มแล้ว ก็ได้จัดเตรียมสิ่งของที่ติดไม้ติดมือมาด้วย เช่นข้าวสาร พริก เกลือ เผือก มัน เพื่อที่พวกเขาจะได้ถวายกับองค์หลวงปู่ครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนา พอหลวงปู่ได้รับสิ่งของที่ชาวกะเหรี่ยงนำมาถวายหลวงปู่ ก็ให้พรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นหลวงปู่ก็ได้พูดคุยกับชาวกะเหรี่ยงกลุ่มนั้น สักพักหนึ่งหลวงปู่ก็ได้ถามชาวกะเหรี่ยงกลุ่มนั้นว่า เมื่อไหร่จะกลับมาอยู่กับหลวงปู่ที่บ้านพระพุทธบาทห้วยต้ม มาช่วยสร้างช่วยดูแลวัดวาอารามต่างๆ ตอนนี้ยังไม่มีผู้คนดูแล ชาวกะเหรี่ยงกลุ่มนั้นที่เป็นหัวหน้านำทางก็ได้มีอาจารย์พระแจะอาจารย์จะโพและเพื่อนร่วมทางอีกหลายๆคน ได้ตอบกับหลวงปู่ว่าจะมาได้อย่างไร มีภาระที่ต้องดูแลมากมาย เช่นที่ไร่ที่นาเอ่ยสัตว์เลี้ยงเอ่ยจะกลับมาอยู่กับหลวงปู่ได้อย่างไร ถึงแม้จะกลับมาอยู่กับหลวงปู่จะมาทำหาทำมาหากินอย่างไร ที่ทำมาหากินก็ไม่มี สัตว์เลี้ยงก็ไม่มี มาอยู่กับหลวงปู่ไม่ได้หรอก หลวงปู่ก็ตอบกับชาวกะเหรี่ยงกลุ่มนั้นว่า จริงอยู่ที่บ้านพระพุทธบาทห้วยต้มนี้ไม่มีที่ทำมาหากินไม่มีสัตว์เลี้ยงที่จะประกอบอาชีพแต่ถ้ามาอยู่ที่บ้านพุทธบาทห้วยต้มแห่งนี้เราอยู่ในศีลในธรรมอยู่กับบุญบำเพ็ญภาวนาไปเรื่อยๆบางทีอาจจะยังดีกว่าอยู่บนเขาบนดอยเพราะการอยู่บนเขาบนดอยนั้นจะต้องมีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อที่จะนำสัตว์เลี้ยงเจ้าป่าเจ้าเขาในยามเจ็บไข้ได้ป่วยดำรงชีวิตความเป็นอยู่เช่นนี้เป็นบาป โดยที่ไม่รู้ตัวมนุษย์เราโดยที่ไม่รู้ตัว มนุษย์เราจะต้องมีความเกรงกลัวต่อบาป เราถึงจะหลุดพ้นจากความทุกข์ความยากจน พอหลวงปู่เทศนาธรรมให้ฟังแก่ชาวกะเหรี่ยงกลุ่มนั้นจบลงแล้วรสพระธรรมของหลวงปู่นั้นเป็นพระธรรมที่เพียบพร้อมไปด้วยเมตตาบารมีถึงกับทำให้ชาวกะเหรี่ยงกลุ่มนั้นยอมวางอาวุธเครื่องมือเครื่องใช้ที่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทิ้งไปหมดสิ้นเลิกนับถือผีพร้อมที่จะกลับมาอยู่กับหลวงปู่เพื่อที่จะมาช่วยหลวงปู่ในการสร้างวัด สร้างถนน สร้างหนทางต่างๆ เวลาและโอกาสพร้อมเมื่อไหร่ก็จะกลับมาอยู่กับหลวงปู่พอจบสิ้นในการสนทนาระหว่างชาวกะเหรี่ยงกับหลวงปู่จบลงเป็นที่เรียบร้อยชาวกะเหรี่ยงกลุ่มนั้นก็กราบหลวงปู่แล้วลากลับบ้านเกิดเมืองนอน ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตรงกับปีปีกุลก็คือปีช้างนะครับ ในช่วงนั้นเป็นช่วงข้าวออกรวงได้เวลาเก็บเกี่ยวพอดี แต่ด้วยเมตตาบารมีของหลวงปู่ที่มีต่อชาวกะเหรี่ยงอย่างแรงกล้าจึงทำให้ชาวกะเหรี่ยงกลุ่มนั้นพร้อมที่จะสละทุกอย่างนะเพื่อที่จะกลับไปช่วยงานของหลวงปู่ที่บ้าน พระพุทธบาทห้วยต้มในการสร้างวัดสร้างถนนและงานทุกๆอย่างที่หลวงปู่ทำจึงได้ตัดสินใจทิ้งข้าวไร่ ข้าวนาให้นกหนูกินเพื่อเป็นบุญในวันข้างหน้า ส่วนบ้านที่อยู่อาศัยและสัตว์เลี้ยงก็ขายทิ้งไปในราคาที่ถูกมากเพื่อที่จะนำเงินเหล่านั้นเป็นค่าเดินทางจากอำเภอแม่ละมาดอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก เพื่อที่จะอพยพเข้าสู่บ้านพระพุทธบาทห้วยต้มตำบลนาทรายอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปีกุลหรือว่าปีช้างนี้พอชาวกะเหรี่ยงกลุ่มนั้นได้เดินทางมาถึงวัดพระพุทธบาทห้วยต้มในตอนนั้น หมู่บ้านยังไม่มีมีแต่อารามที่หลวงปู่อาศัยอยู่คือวัดพุทธบาทห้วยต้ม พอเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเข้าไปอาศัยกับหลวงปู่ที่วัดตรงศาลายาวห้าสิบสี่ห้อง ในช่วงนั้นศาลายาวของหลวงปู่ก็ได้สร้างไว้กับศรัทธาบ้านนาเลี่ยง นะ เสร็จไปบางส่วนพอที่จะอาศัยอยู่ได้ต่อมาหลวงปู่ก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านพระพุทธบาทห้วยต้มหมู่บ้านพระพุทธบาทห้วยต้มนี้ชาวกะเหรี่ยงเคยอพยพมาสองครั้งแล้วแต่อยู่ไม่ได้ ถึงแม้อยู่ได้แต่ก็อยู่ได้ไม่นานนักก็หนีอพยพกลับไปหมดเพราะในสองครั้งนั้นยังไม่มีการก่อสร้างสะดือเมือง มณฑปหตะยังกาเมพระชัยวงศานุสรณ์หรือใจบ้านที่เรียกกันในปัจจุบันนะครับครั้งนี้หลวงปู่บอกกับกะเหรี่ยงกลุ่มนั้นว่าเราจะต้องมาสร้างสะดือเมืองก่อนก็คือสร้างใจบ้านก่อนนี่แหละเพื่อความเป็นอยู่ที่มั่นคงจะได้อยู่แบบถาวร พอย่างเข้าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นะตรงกับปีชวดคือปีหนูหลวงปู่ก็ได้แต่งตั้งอาจารย์พาแจะนะอาจารย์จะโพอาจารย์โกษาอาจารย์โบโตดูแลการก่อสร้าง หลวงปู่ก็เริ่มริเริ่มในการก่อฐานใจบ้านเพื่อที่จะทำพิธีวางศิลาฤกษ์พร้อมกับชาวกะเหรี่ยง สี่ถึงห้า คน พอเสร็จสิ้นในการก่อฐานใจบ้านหลวงปู่ก็หาฤกษ์ฤกษ์ยามวันดี ฤกษ์ยามวันดีเนาะเพื่อที่จะทำพิธีวางศิลาฤกษ์พอหลวงปู่ได้ฤกษ์ยามวันดีวันนั้นตกกับวันเสาร์เวลาสี่โมงเย็นหลวงปู่ได้นิมนต์พระพิธีเจ็ดรูป หนึ่งในนั้นก็มีครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทผาหนามเป็นองค์ประธานในการวางศิลาฤกษ์ใจบ้าน วงเล็บสะดือเมือง และมีครูบาเจ้าพรหมจักโกเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้าอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่งานก่อสร้างใจบ้านในยุคนั้นหลวงปู่ยังไม่มีปัจจัย ได้อาศัยปัจจัยบริจาคจากชาวบ้านคนละเล็กคนละน้อยเท่าที่มีพร้อมแรงงานชาวกะเหรี่ยงช่วยกันในพื้นที่บริเวณบ้านพระพุทธบาทห้วยต้ม หินที่จะทำการก่อสร้างก็ไม่มีนะหลวงปู่จึงได้นำชาวกะเหรี่ยงไปขนเอาก้อนหินที่จะมาสร้างใจบ้านจากวัดพระพุทธบาทผาน้ำซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลป่าไผ่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเพื่อที่จะนำมาก่อสร้างใจบ้านสมัยนั้นยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัยในการเดินทางยังไม่มียานพาหนะจึงใช้เดินเท้ามีการแบกกวยแบกกระสอบโดยเฉพาะเด็กๆมีการเอาชายผ้าใส่ก้อนหินคนละก้อนสองก้อน เท่าที่มีกำลังจะแบกได้การเดินทางจากบ้านพระพุทธบาทห้วยต้มกว่าจะไปถึงที่หมายแล้วกลับมายังใจบ้านใช้เวลาตั้งแต่เช้าจนค่ำ ในระหว่างเดินทางกลับเกิดอาการอ่อนเพลียจากการแบกก้อนหินที่หนัก ก็เกิดอาการหิวน้ำและอาหารพอสมควร ประกอบกับแดดที่ร้อนจัด แต่ด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อองค์หลวงปู่ก็อดทนต่อไป หลังเสร็จจากการขนก้อนหิน ซึ่งยังเป็นก้อนๆอยู่ หลวงปู่ก็ได้ให้ชาวบ้านไปหาซื้อค้อนปอน เพื่อที่จะนำมาทุบก้อนหินให้เป็นก้อนเล็กๆ เพื่อที่จะเอามาผสมกับปูน ใช้ในการก่อโครงสร้างใจบ้าน โดยที่ชาวบ้านไม่หวังค่าแรงและค่าตอบแทนใดๆ เพราะด้วยความศรัทธาที่เขามีต่อองค์หลวงปู่ และหลวงปู่ได้กล่าวกับชาวบ้านว่า ถึงแม้จะต้องอดมื้อกินมื้อ หลวงปู่บอกว่าถ้าภายในเจ็ดวัน หากยังมีข้าวกินหนึ่งกำมือ เราก็จะต้องอดทนต่อไป หลวงปู่ก็ได้พูดให้กำลังใจกับชาวบ้าน ชาวบ้านจึงเกิดกำลังใจที่จะอดทนต่อความทุกข์ความลำบากที่จะเผชิญต่อไป จะอยู่เคียงข้างหลวงปู่กับงานก่อสร้างใจบ้าน จนงานดำเนินให้แล้วเสร็จต่อไป เสาใจบ้านมี แปดสิบสี่ ต้น ความสูงจากพื้น ยี่สิบเจ็ด เมตร เท่ากับ ห้าสิบสี่ ศอกของไทย ความความกว้างเนื้อที่ หนึ่ง ไร่ ปัจจุบัน หนึ่งไร่นะบันทึกข้อมูลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตรงกับปีจอ โดยคณะศิษย์ครูบาชยวงศาพัฒนา นี่แหละ โอ้โห กว่าจะมาสร้างใจบ้านได้เนี่ย ดูดิ ต้องไปที่นู่นเนี่ย อีกตำบลหนึ่งอ่ะนะ อันนี้ตำบลนาทรายไปอีก ตำบลหนึ่ง อันนี้ท่านบอกว่าตำบลป่าไผ่อ่ะ โอ้โห บนป่าไผ่ ผมขับรถไปมาที่นี่ก็เกือบ สามสิบ โลอ่ะนะครับ บางคนก็ก้อนหินเนี่ยแบกบ่านะ บางคนก็ใส่ใส่กระสอบแล้วก็แบก บางคนเป็นเด็กก็เอาเนี่ยก้อนหินเอาเสื้อมาทำอย่างเงี้ย แล้วเอาก้อนหินมาวางแล้วก็ใส่กระเสื้อไป เดินจากนู่นมาเนี่ยข้าวน้ำไม่ได้กินเกือบเจ็ดวันบางคน เพราะไม่มีจะกินจริงๆอ่ะ ตอนนั้นนี่ก็ ลำบากอะเนาะ อาจารย์อ่านไปอ่ะเนาะ โอ้ก็ เห็นอกเห็นใจ เห็นอกเห็นใจ เนาะ แต่ก็ทุกคนเริ่มต้นตั้งแต่ประธานเลยก็คือหลวงปู่วงของเรา มีตบะ มีความเพียร มีความพยายามมานะเป็นอย่างมาก รวมทั้งคณะศรัทธากะเหรี่ยง ปากายอกะเหรี่ยงต่างๆเนี่ย ก็มีความศรัทธาในหลวงปู่ หลวงปู่ก็พยายามสร้างให้แล้วเสร็จนะ ใจบ้านมีใจบ้านทุกคนก็จะอยู่มี เขาเรียกว่ามีที่พึ่งทางจิตใจทางจิตวิญญาณมารวมกันนะ ใจบ้าน ใจบ้านก็คืออะไร ใจบ้านก็คือพรหมวิหารสี่นะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีพรหมวิหารสี่อยู่ที่ไหนหมู่บ้านนั้นก็จะเข้มแข็ง เป็นหมู่บ้านเข้มแข็ง หมู่บ้านสามัคคี หมู่บ้านที่เอื้อเกื้อกัน หมู่บ้านที่มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน รักกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติกันนะ ทุกๆอย่างถ้ามีพรหมวิหารสี่ก็เข้ามานะ อ่า ก็มาอยู่ถึงพระพระพุทธบาทห้วยต้มอ่ะ ลองดูดิ คนสมัยแต่ก่อนไม่ได้กินข้าวเกือบเจ็ดวันอ่ะ อ่อนแรง บางคนก็จะเป็นลมอ่ะ โอ้อันเนี้ยเรามาปัจจุบันนี้มันสะดวกสบายแล้ว เราก็อย่าลืมนะ ดังสุภาษิตจีนบอกว่า กินน้ำอย่าลืมต้นน้ำ ก็คือว่าอย่าอย่าลืมบุญคุณนะอันนี้ผมมานี่ก็ ขอขอบคุณ ครูบาวง คณะกรรมการกะเหรี่ยง ชาวบ้านทุกๆคนที่มาให้ผม ได้มาศึกษาเรียนรู้ มาพบประสบการณ์ข้อมูลใหม่ๆ ผมก็จะมีความตั้งอกตั้งใจ มีตบะมากขึ้น การที่จะมีตบะนั้นเราต้องมีจาคะนะเราต้องมีจาคะ ตบะถึงจะแข็งแรงแข็งแกร่งนะมีขันติมีความอดทนนะ ตอนนี้ไปผมก็จะมีตบะมากขึ้น มีความอดทนมากขึ้น มีความจาคะมากขึ้น นะมาเนี่ยใจบ้านก็มีหลวงปู่ครูบาวงครูบาศรีวิชัยครูบาขาวปี แล้วก็ชาวกะเหรี่ยงปากายอทุกๆคนทั้งกะเหรี่ยง โปหรือชาวกะเหรี่ยงก็แล้วกันนะชาวกะเหรี่ยงที่ ได้ เป็นอุทาหรณ์ ให้ผมได้รู้ได้รับทราบก็จะเจริญรอยตามครับสาธุ